การเล่นหมากล้อมต้องเดินอย่างสนับสนุน หลักและรอบนอกมิอาจละเลย เดินหมากครานี้ ดูเหมือนเดินโดดๆแต่กลับพลิกกระดานได้ ดังนั้น เจ้าต้องสังเกตให้ดี
มาก็เดินไปแล้ว เข้าเรื่องได้แล้วกระมัง
ได้ ถามในสิ่งที่ต้องการเถอะ
เกาถังปิ่งถูกเปิดโปง ก็อยู่ใต้การคำนวณของท่าน
เกาถังปิ่งเป็นถึงหัวหน้ากองวิเคราะห์ข่าวขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วไม่เหลือที่ให้สูงกว่านั้นอีก ทว่ามองย้อนกลับมาการมีตัวตนของเขา ต่อสู้ฮั่นแล้วนับเป็นเสี้ยนชิ้นใหญ่
ถูกต้องแล้ว ศึกที่เจียถิงหากไม่ใช่เกาถังปิ่งฉีกข่าวกรองทิ้งแล้วก็แพ้ชนะคงยากคาดเดาได้การเปิดโปงของเขา นับว่าน่าเสียดายยิ่งนัก
อีติงเจ้าก็ควรจำไว้ ได้อย่างต้องเสียอย่าง ในมุมหน่วยข่าวกรองสู่ฮั่น ใครจับตัวเกาถังปิ่งได้ ก็จะได้อยู่ในหน่วยข่าวกรอง โดยสถานะที่สูงขึ้น
จูหลง คือเฉินกง
เจ้าเดาได้ตั้งนานแล้ว เพียงเท่าว่า ใจเจ้ามิอาจยอมรับได้
สู่ฮั่นหนานเจิ้ง หอจือเยียน
คาดไม่ถึงจริงๆ ท่านคือจูหลงที่แท้จริง
แม่ทัพกัวหายสละสิทธิ์5 เซียน และสละเกาถังปิ่ง ถึงทำให้เจ้าและข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ได้ เจ้าอยู่ข้างกายแม่ทัพหลี่เหยียนเทียบเท่าทหารชั้นดีนับ50,000
แล้วท่านล่ะ หัวหน้าหน่วยเฉินของเท่าทหารชั้นดีนับแสน
ยังอีกห่างไกลนะ
หน่วยข่าวกรองเกิดข้อผิดพลาดใหญ่ เฟิงอิงคงร่วงจากตำแหน่ง
หากยังไม่ควบคุมหน่วยข่าวกรองได้ทั้งหมด ทุกอย่างก็มีโอกาสแปรผัน
ท่านคงดูถูกฝีมือของเราเกินไป เราสองร่วมมือกันเทียบเท่าทหารต้าเว่ยนับแสนร่วมมือฮั่นจงยังนับว่ามีโอกาสแทรกซึมสร้างความแตกแยก เพียงแค่ ราคาที่เราจ่ายมากเกินไป
เทียบกับผลลัพธ์ในอนาคต สิ่งที่ยังต้องแลกนับว่าน้อยนัก และนับเป็นราคาที่เหมาะสม
เช่นนั้นตีเย่เล่า นับเป็นราคาที่เหมาะสมเหรอ
แม่นางหลิว เพราะว่าเจ้าเคียงข้างแม่ทัพหลี่เหยียนหากเจ้าตายไป จะนำปัญหามาสู่ข้า วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ทว่านับจากนี้ไป ห้ามเจ้า เอ่ยชื่อนางอีก
เมื่อครู่ข้าน้อยสามหาวเองขออภัยด้วย แต่ว่าหัวหน้าหน่วยเฉิน ในสายงานแบบเรา ไม่อาจมีช่องโหว่ใดได้ หากพลาดเพียงหนึ่ง จะลากชีวิตของคนทั้งสายมาตายด้วย หัวหน้าเฉินเก่งกาจเหนือใครควรทราบเรื่องนี้ เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว สำคัญที่สุด คือการเชื่อใจกัน
ข้าหิวแล้ว สั่งอาหารมาหน่อย
รอสักครู่เจ้าค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง เฉินกงคือสายลับสู่ ใหญ่จึงย้ายมาร่วมกับต้าเว่ยเรา
กลทหารไร้รูปแบบเช่นน้ำไร้รูปทรงมีอะไรเป็นไปไม่ได้3 ปีก่อนเฉินกงสายลับสู่ลอบเข้ามาในหน่วยข้า ต่อมา ข้าให้เป็นหัวหน้าองครักษ์ แต่ความจริงแล้ว ข้ารู้โฉมหน้าจริงของเขานานแล้ว ครานั้นที่ลงมือขโมยข่าวกรอง ข้าจับเขาได้คาหนังคาเขา
แม้บอกว่าจับได้คาหนังคาเขาข้าก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เฉินกง จะทรยศต่อภาระหน้าที่ของตนได้เช่นใด
อีติง ข้าเรียกเจ้ากลับมาฉางอันมาอ่านตำราไม่ใช่เพื่อลงโทษ ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ ว่าบนโลกนี้สิ่งที่ทำลายยากสุด คือใจคนและอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด ก็คือใจคนเช่นกัน
ช้าหน่อย
บ้านพักสินสี่สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
ระวังด้วย หัวหน้า วันนี้เหนื่อยมามากแล้ว อีกเดี๋ยวท่านก็พักเถอะ นะ มา
เอ้ย
เฮ้ยหัวหน้า
ไม่เป็นไร ไม่ต้องพยุงข้าเอามือออก
หมอบอกแล้วว่าครึ่งล่างของท่านเส้นเลือดเสียหายห้ามฝืนเด็ดขาด เฮ้ยหัวหน้า ไม่เป็นไรนะหัวหน้า
ข้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจ้าไปต้มชา ขอข้านอนสักหน่อย ไปเถอะ
ขอรับ
ไปเถอะ
หลี่เหยียน ใช้หยางอีมาแลกเปลี่ยนปกป้องเฝิงอิง
งั้นท่านทำเช่นไร
เฝิงอิงต้องตาย มิเช่นนั้นแผนการชิงผิงจะพังพินาศ
ข้ารู้
อาจจะต้องใช้วิธีที่สุดโต่ง เจ้าต้องเตรียมตัวไว้
พร้อมลงมือทันทีที่ท่านสั่ง
ควบคุมหน่วยข่าวกรอง คือภารกิจหลัก รอข่าวจากข้า
ท่านเป็นแขก เดินทางดีๆเจ้าค่ะ
ท่านอา ทำเช่นไรให้เขายอมรับใช้เรา
หากจะกล่าวว่าเฉินกงแปรพักไม่สู้กล่าวว่าเขาเกลียดการแปรพักเข้ากระดูกดำ
ซือจือเป็นคนเช่นนี้จริง นี่เป็นเหตุผลที่ข้า ไม่เคยสงสัยเขาเลย
แต่จุดแข็งที่สุดจุดมั่นคงของคนคนหนึ่งก็เป็นจุดอ่อนของเขาด้วย ข้าให้เขาดู บันทึกที่ข้ากับเฝิงอิงแลกเปลี่ยนกัน
เฝิงอิงเหรอ เขาเป็นคนของเราเหรอ
เขาไม่ใช่ เขาเป็นเพียงพ่อค้าเท่านั้น ข้าและเขาเคยแลกเปลี่ยนข่าวกรองด้วยกัน
มีการแลกเปลี่ยนข่าวกรองกันเหรอ
มิใช่ความลับสำคัญอันใดการแลกเปลี่ยนข่าวกรองเหล่านี้ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของเราทั้งคู่
แล้วข่าวกรองที่เฝิงอิงให้ท่านคือฐานะของนกฮูกที่อยู่นอกก๊กสู่ใช่ไหม
แล้วจะอะไรอีก ชีวิตของนกฮูกเหล่านี้สำหรับเขาแล้ว ก็ไม่ต่างกับหมูหมาหรอก อีติง เจ้าต้องจำไว้นะ โลกใบนี้ไม่มีถูกผิด มันก็ โหดร้ายเช่นนี้แหละ
ความจริงเรื่องนี้ เฉินกงเอง ก็คงรับไม่ได้หรอก
ออกไปเดินเล่นเถอะเปลี่ยนมุมมองบ้างเจ้าอาจจะ ค่อยๆเข้าใจสงครามสายลับก็ได้ สงครามสายลับก็คือสมรภูมิเลือด10 ปีก่อน ช่วงหนึ่งข้ากับเฟิงอิง มีการแลกเปลี่ยนที่พิเศษมาก
10 ปีก่อนเหรอ
ทุกเรื่อง ขอแค่ตั้งอกตั้งใจก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต่างไป แพ้ชนะในแต่ละครั้ง ไม่ได้สำคัญปานนั้น
กวาดให้สะอาดนะตรงนี้
นั่ง
ดึงไว้ดึงไว้ดึงดึง
เอ้ย
ดึงดึงดึงอึ๊บ
อืม เออ
ขยับไปดึงไว้ อย่ายื้อดิปะถม เฮ้ยดึงมาเร็วดึงมาเฮ้ย ออกแรงหน่อยสิปะโถออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
ตอนนั้นแม่ทัพเซี่ยโหหยวนปกครองฮั่นจง เพื่อป้องกันซีสู่ หลิวเป้ยนำทหารชั้นดีนับแสนเข้าบุกดินแดน ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับข้า
เฮ้ยเอ้ย
ข้าเสี่ยงชีวิตล่อบอกหมาฉินเกาเซิ่งแห่งซีสู่ยกทัพทหารล้อมตีตำบลจือจงต้องการจู่โจมจากภายในเพื่อออกจากวงล้อมแม่ทัพเซี่ยโห
แผนการล้อมเว่ยพิทักษ์เจ้า เหมือนข้าจะอ่านเจอในตำราสักเล่มหนึ่ง ในนั้นกล่าวถึงแม่ทัพที่ปกป้องตำบลจือจงก็คือหลี่เหลียนสินะ
ในข้อมูลนั้นไม่ได้เขียนความลับจริงๆไว้หรอก คนที่มอบข่าวกรองอำเภอจือจงให้ข้า ก็คือเฝิงอิง
เฝิงอิงเหรอ แล้วเขาได้ประโยชน์อันใดล่ะ
ผลประโยชน์ไม่สำคัญ ที่ข้าต้องการบอกก็คือ หลังได้รับข่าวกรองตำบลจือจงแล้วหมาฉินเกาเซิ่งต่างพาทัพมุ่งไปด้านหน้า กองทัพหลี่เหยียนเกือบจะโดนจับทั้งหมด ยามวิกฤต ขุนนางเสบียงของหลี่เหยียนเฉินฝูออกหน้าแทนอย่างกล้าหาญปลอมตัวเป็นหลี่เหยียนต่อสู้กับหมาฉิน โชคร้าย ต้องสละชีวิตในสนามรบและเฉินฝูผู้นี้ ก็คือบิดาของเฉินกง
บิดาของเฉินกง นั่นก็แปลว่าบิดาของเฉินกง ตายด้วยน้ำมือของเฝิงอิงนั่นเหรอ
ยังมีคดีบางส่วนเพื่อที่จะได้ข่าวกรองผลลัพธ์ของสงครามเขาจึงทำการแลกเปลี่ยนกับข้า สิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนคืออะไร นกฮูกนอกด่านเยี่ยงเจ้า เจ้าดูสิ นี่คือข่าวกรองที่เกี่ยวกับเจ้า ตอนที่ควบคุมหน่วยข่าวกรอง เจ้า ลองเปรียบเทียบดู นี่คือชาอู่หยางจากเหมยซาน ลองชิมดู ปีที่แล้ว หัวหน้าเฝิงให้ข้ามา เพื่อฉลอง การร่วมมืออย่างราบรื่น อ๋องเจี้ยนเวยผู้ใจบุญ อ๋องเจี้ยนเวยก็โดนเขาหักหลัง แล้วจะอะไรอีก อ๋องใจบุญท่านนี้เป็นคนใหญ่โตสามรุ่นในตระกูลได้เป็นขุนนางหมด หากเฝิงอิงไม่ได้มอบข่าวกรองให้ข้า ข้าคงไม่อาจสงสัย ว่าเขาคือสายลับของซีซู เหตุใดต้องฆ่าล้างตระกูล การแลกเปลี่ยนระหว่างข้ากับเขา ห้ามให้ใครรู้ ล้างตระกูล เพื่อใช้สถานการณ์แก้แค้นบังหน้า หมาขโมยนั่น แค้นบิดา ไม่อาจอยู่ร่วมโลก แท้จริงเฝิงอิงเป็นคนเลือดเย็น มีบางที ขนาดข้ายังทนไม่ไหว หากไม่กำจัดโจรนี่ ข้าไม่อาจเป็นคนได้ต่อไป ลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สาย เฝิงอิงฆ่าบิดาเจ้า เขาจำเป็นต้องตาย ต้องตายอย่างมีคุณค่าต่อเราด้วย ข้าน้อยสามารถทำอะไรเพื่อท่านได้บ้าง ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อย่างน้อย 2-3 ปีนี้ไม่ต้องทำอะไร หน่วยข่าวกรองให้เจ้าทำอะไรเจ้าก็ทำไปก่อน ภารกิจของเฝิงอิงนี้เจ้าต้องทำให้ลุล่วง บทสนทนาของเราในวันนี้ห้ามให้บุคคลที่สามล่วงรู้ เจ้าเองก็ลืมไปเถอะ ภารกิจที่หน่วยให้ข้าทำคือขโมยข่าวกองทัพชาวเว่ยของท่าน งั้นก็ทำต่อไป ข้า จะไม่แอบสอดส่องเจ้า แน่นอนว่าไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยเช่นกัน เจ้าต้อง พึ่งพาตนเองทุกอย่าง เชื่อข้า นี่ไม่ใช่กลลวง เช่นนั้นคืออะไร มีเพียงวิธีนี้เจ้าถึงหลอกสายตาเฝิงอิงได้ เจ้าต้องสร้างผลงานให้หน่วยข่าวกรอง ต้องทำงานให้เขาอย่างดี ถึงจะเข้าใกล้เฝิงอิง และถึงจะฆ่าเขาได้ ข้ามีลางสังหรณ์ ในด้านสงครามสายลับ เจ้าจะต้องทำเรื่องสะเทือนฟ้าดินได้แน่นอน ส่วนชีวิตของข้า คือช่วยเหลือเจ้าให้กลายเป็นเช่นนี้ ข้าเข้าใจ ว่าต้องใช้เวลา ข้าเองก็เชื่อ ไม่กินจริงเหรอ ข้าเองก็คิดไม่ถึง ซื่อจือ จะเป็นอัจฉริยะในสายงานนี้ ข้าดูคนไม่ผิด
แต่พอจูเก่าเลี่ยงโดนรายงานจางเหอจะจู่โจมเจียถิงทันทียามดึกเช่นนั้นไม่ใช่
หมากลับของเกาถังปิ่งนี้อยู่ที่หน่วยข่าวกรอง เราสามารถชิงเวลาช่วงแรกกุมข่าวที่เฉินกงส่งกลับมาได้
หลานเองเนี่ย ยอมรับได้แล้วขอรับ แต่ว่าคราวหน้าเนี่ยท่านอาอย่าปิดบังข้าอีกเลยนะครั้งนี้ทำเอาข้าแย่เลย
หลานเอ๋ยตอนนั้นเจ้าก็ยังไม่โตพอ หลังจากคดีเจียถิงนำพาความวุ่นวายสู่ซีสู่ ข้าก็ส่งคำสั่งที่สองให้แก่เฉินกงแล้ว เรียกให้เขากลับไป
ดังนั้นนั่นถึงจะเป็น จุดเริ่มต้นที่แท้จริง ของแผนการชิงผิง
ถูกต้อง ครั้งนี้ ข้าไม่ได้ปิดบังเจ้าแล้ว
จ้า ห้องน้ำ จ้าจ้า จ้าอย่าให้ธงหล่น ถือธงให้ดีอ่ะจ้าจ้า จ้า จ้า ไปเร็วจ้าจ้า จ้า
หน่วยข่าวกรองสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
หัวหน้าหน่วย ครั้งนี้ประชุมราชสำนักถกกันหนังตักหน่วง มหาเสนาส่งฎีกาออกศึกแล้วฝ่าบาทให้เขาจัดการตามใจ
เกรงว่าจะไม่ง่ายเช่นนี้ แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ราชสำนักกล่าวถึงคดีจูหลงหรือยัง
อ๋อกล่าวแล้วครับ
ข่าวร้ายเหรอ
ข่าวดีครับ แม่ทัพหลีเยี่ยนรับประกันให้หัวหน้าหน่วย ฝ่าบาท รับสั่งอภัยโทษคาดว่าอีก2 วันจะออกราชโองการ
เชื่อถือได้หรือไม่
ท่านหัวหน้า วางใจได้เลยสายลับในวังส่งข่าวมา
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ